องค์ชายรูปงามกับนางสติไม่ดี ณ ราชวังแห่งหนึ่ง วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีที่องค์ชายได้ขึ้นครองราชย์ ชาวบ้านต่างมาร่วมยินดีที่ด้านหน้าราชวังกันอย่างคึกคัก องค์ชายได้กล่าวคำขอบคุณ ชาวบ้านที่จงรักภักดีต่อพระองค์และบ้านเมือง ในจังหวะที่พระองค์ชายกำลังกล่าวคำขอบคุณ จู่ๆก็ได้มีคนชุดขาว ผมยาวลากพื้นดิน วิ่งส่งเสียงดัง จึงทำให้พิธีเป็นอันต้องยุติ ทหารต่างพากันวิ่งจับเล่นเอาชุลมุนวงแทบแตก มีทั้งคนช่วยจับและมีทั้งคนวิ่งหนี เพราะไม่รู้ว่าคนในชุดขาวคนนี้ มีอะไรที่ทำให้เป็นอันตรายหรือไม่ ท่านเจ้าเมืองและองค์ชายต่างพากันลุ้นตามๆกัน ถ้าหากจับตัวเขาได้จะต้องลงโทษให้หนัก เพราะเขาทำให้ราชพิธีมงคลเป็นอันต้องหยุดชะงัก องค์ชายเฝ้าสังเกตอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่ชายหนุ่มจะกระโดดลงไปคว้าแขนของคนชุดขาวเอาไว้ โอ๊ย ปล่อยข้านะ ปล่อยข้า เสด็จแม่ช่วยข้าด้วย ผู้หญิงหรือนี่ แถมยังสติไม่ดีอีกด้วย นี่เจ้าเป็นใครมาจากที่ไหน องค์ชายนึกแปลกใจทั้งที่รู้ว่าชุดขาวผู้นี้นางเป็นบ้าสติไม่ดี แต่ดูจากการพูดจาของนางแล้ว นางใช้ภาษาของราชวังได้อย่างคล่องแคล่ว หญิงสาวจ้องหน้าองค์ชาย ก่อนที่เธอจะใช้ฝ่ามือบางๆลูบบริเวณสองแก้มขององค์ชาย เป็นจังหวะเดียวกันกับทหารรีบเข้ามาจับตัวนาง ปล่อยข้า ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ท่านช่วยข้าด้วย หญิงสาวชุดขาวร้องโวยวายส่งเสียงดัง จนองค์ชายแทบทนฟังไม่ได้ จึงบอกให้ทหารปล่อยตัวนาง นอกจากนั้นองค์ชายยังได้หันไปถามชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น ว่ามีใครรู้จักผู้หญิงคนนี้หรือไม่ นางเป็นลูกเต้าเหล่าใคร หม่อมฉันรู้เพคะองค์ชาย เสียงชาวบ้านคนหนึ่งได้เอ่ยขึ้นมา แล้วได้บอกกับองค์ชายว่า นางผู้นี้มีนามว่าจันตา จันตาไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง หญิงสาวเธออาศัยนอนอยู่ที่กระท่อมร้าง ซึ่งอยู่ท้ายราชวังนั่นเอง ส่วนข้าวปลาอาหารจะมีชาวบ้านนำมาให้ทุกวัน แต่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป ว่านางมาจากที่ไหน เพราะความสงสารชาวบ้านจึงหมั่นแวะเวียนมาดูแลเธอ แต่ปกติแล้วหม่อมฉันไม่เคยเห็นจันตาออกมาเดินเพ่นพ่านด้านหน้าราชวังเลยนะเพคะ แล้วพวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่านางผู้นี้ชื่อจันตา จังหวะที่องค์ชายกำลังเอ่ยถามชาวบ้านหญิงชุดขาวได้พูดแทรกขึ้นมาว่า ข้าชื่อจันตา ข้ามีนามว่าจันตาเพคะ เสด็จพ่อเป็นคนตั้งชื่อให้หม่อมฉันเองเพคะ ไม่น่าเชื่อว่าเธอเป็นคนสติไม่ดี ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอแน่นอน องค์ชายนึกสงสัยประวัติความเป็นมาของหญิงชุดขาว จึงได้สั่งให้ทหารพาเธอเข้าไปในราชวัง และให้คุณเท้าจัดแจงเรื่องทำความสะอาดตัวของเธอ นี่ลูกพ่อกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ ลูกแค่สงสัยบางอย่างเกี่ยวกับนางผู้นี้พระยาค่ะเสด็จพ่อ ในเวลาต่อมา นางกำนัลทั้งสี่คนช่วยกันจับตัวจันตาเอาไว้ ส่วนคุณเท้าก็จัดการเรื่องผมของเธอ หญิงร่างท้วมใช้กรรไกรมาตัดผมของเธอที่ยาวเกินไป ให้เหลือพอประมาณ จากนั้นก็ได้จัดการสระผมอาบน้ำขัดตัวให้เธอ โอ๊ยข้าเจ็บนะ ข้าเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย จันตาดิ้นสุดแรง พยายามจะวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้น นางกำนัลทั้งสี่สู้แรงหญิงสาวไม่ไหว จันตาจึงได้หลุดออกไป และไปเจอกับองค์ชายเข้าพอดี เอาเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าสั่งให้คุณเท้าอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวให้เจ้าไม่ใช่หรือ ดูเหมือนว่าจันตาจะหยุดฟังคำพูดขององค์ชายอย่างสงบ และไม่ได้โต้แย้งอันใด จากนั้นไม่นาน คุณเท้าและนางกำนัลก็รีบวิ่งมาจับตัวจันตา ขอประทานอภัยเพคะองค์ชาย จันตาไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน พวกหม่อมฉันจับไม่อยู่เลยจริงๆเพคะ ชายหนุ่มได้มองหญิงสาว ฝ่ามือหนาๆของเขาได้สัมผัสที่หัวไหล่ของเธอ แล้วบอกกับเธอว่า ให้นางไปอาบน้ำทำความสะอาดตัวให้เรียบร้อย และให้เข้าไปหาของอร่อยๆกิน จันตาได้ยินเช่นนั้น จึงเผยรอยยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ก่อนที่นางจะหันไปหาคุณเท้า และได้บอกกับคุณเท้าว่า ตนเองนั้นอยากอาบน้ำแล้ว คุณเท้าได้ยินเช่นนั้น ถึงกับงุนงง ทั้งที่นางก็พยายามเกลี้ยกล่อม จันตาอยู่พักหนึ่ง แต่นางก็ไม่เชื่อฟัง หม่อมฉันว่าคงมีแค่องค์ชายเพียงพระองค์เดียวที่สามารถพูดกับนางได้เพคะ เอาเถอะคุณเท้า รีบพานางไปก่อนที่นางจะเปลี่ยนใจ หลังจากที่จันตาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จสิ้นเรียบร้อย โอ้โห คุณเท้า สาบานว่านี่คือคนบ้า ฉันก็ตกใจไม่แพ้เธอหรอก จะว่าไปแล้วจันตา นางก็ดูสง่าราวกับนางหงส์ยังไงอย่างนั้น ทำไมถึงกลายเป็นคนสติไม่ดีไปได้นะ คุณเท้าพาจันตาไปเข้าเฝ้าท่านเจ้าเมืองและองค์ชาย มาแล้วเพคะองค์ชาย องค์ชายและพ่อของเขานั้นเห็นจันตาในตอนนี้ แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่เห็นเมื่อวาน ลูกพ่อตาถึงนะเนี่ย เสด็จพ่อก็พูดเกินไป ลูกแค่กำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของนางผู้นี้ จังหวะนั้นเองจันตาลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปรอบบริเวณท้องพระโรง จันตาหยุดเดี๋ยวนี้นะ มานั่งลงเดี๋ยวนี้ ปล่อยนางเถอะคุณเท้า จะดีเหลือเพคะองค์ชาย ถ้าหากนางซุ่มซ่ามทำของแตกหักขึ้นมาจะยุ่งเอานะเพคะ คงไม่หรอก แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราจะรับผิดชอบเอง องค์ชายได้สังเกตท่าทางของจันตา เธอดูมีความคุ้นเคยในราชวัง หรือว่านางผู้นี้จะเคยอยู่ที่วังนี้มาก่อน ชายหนุ่มได้ถามหญิงสาวว่านางเป็นใครมาจากที่ไหน ฉันชื่อจันตา ข้ารู้แล้วว่าเจ้าชื่อจันตา บ้านของเจ้าอยู่ที่ใด บ้านของข้าใหญ่โตเหมือนที่นี่เลยละ องค์ชายจึงถามต่อไปอีกว่า นางเคยอยู่ในราชวังมาก่อนหรือไม่ แต่ยิ่งถามก็ดูเหมือนว่าหญิงสาวจะเริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง ก่อนที่จันตาจะเดินออกไปที่สวนหย่อม ร้อยมาลัย เก็บไปร้อยมาลัย เจ้าร้อยมาลัยเป็นหรือจันตา องค์ชายสั่งให้นางกำนันเก็บดอกไม้ใส่พาน พร้อมกับนำเข็มมาให้กับจันตาที่สวนหย่อม หญิงสาวขึ้นไปนั่งบนตำหนักอย่างเรียบร้อย องค์ชายได้ยืนมองอยู่ห่างๆ ยิ่งเห็นกริยาท่าทางของจันตาด้วยแล้วล่ะก็ นางต้องเคยเป็นนางสนมอยู่ในวัง หรือไม่ก็นางกำนัน หรืออะไรสักอย่างอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด จึงกลายเป็นคนสติไม่ดี องค์ชายว่าอย่างไรนะพระเจ้าค่ะ องค์ชายได้สั่งให้องครักษ์ช่วยสืบที่มาของจันตา เราสงสารนาง นางคงจะพรากจากครอบครัวมา ชายหนุ่มสั่งให้ทหาร เริ่มต้นที่แคว้นราชวังทางภาคตะวันออก โดยชายหนุ่มให้เหล่าทหารนำภาพวาดของหญิงสาวไปติดประกาศตามหาญาติ ในขณะอีกฝั่งของเขาลูกหนึ่ง ร้องไห้อีกแล้วนะน้องพี่ หม่อมฉันคิดถึงลูกเพคะ ไม่รู้ป่านนี้ลูกเราจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง นางศรีสุดา มันยอมกินยาเพื่อหนีความผิด เราจึงไม่รู้เลยว่า มันพาลูกเราไปไว้ที่ไหน ท่านเจ้าเมืองให้ทหารตามหาลูกสาวจนแทบพลิกแผ่นดิน แต่ก็ไม่มีส่งข่าวคราวขององค์หญิงเลยแม้แต่น้อย สาเหตุที่องค์หญิงได้หายตัวไป เกิดจากนางสนมคนสนิทของพระมเหสี ได้โกรธแค้นท่านเจ้าเมือง ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับหล่อน ทั้งที่ตนเองก็เป็นภรรยาอีกคนหนึ่ง ศรีสุดาจึงได้วางแผน แอบวางยาให้กับองค์หญิงเสวยทุกวัน จนองค์หญิงเริ่มมีความจำเสื่อม สติสตางค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว หลังจากนั้นนางสุดาก็ได้พาองค์หญิงออกจากราชวัง และนำองค์หญิงไปปล่อยไว้ในป่า ส่วนตนเองนั้นถูกจับได้จึงหนีความผิดด้วยการทำร้ายตนเองจนสิ้นใจ จึงไม่มีใครรู้ว่าองค์หญิงไปอยู่ที่ใด อีกฝั่งของราชวังแคว้นใต้ ไม่มีใครรู้ว่านางผู้นี้เป็นใครมาจากที่ใดเลยพระเจ้าค่ะ หรือว่านางไม่ใช่คนเมืองนี้ จังหวะที่ชายหนุ่มกำลังพูดคุยกับทหาร จันตาได้ถือพวงมาลัยส่งให้กับชายหนุ่ม จันตาในเวลานี้ดูเหมือนคนปกติ ไม่เหมือนคนบ้าเลยแม้แต่น้อย หากเพียงแต่ว่าหญิงสาวยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ขอบใจเจ้ามากนะ มาลัยพวงนี้สวยมาก ทหารอีกคนได้บอกกับองค์ชายว่า ยังมีอีกแคว้นทางเหนือ ที่พวกเขายังไม่ได้ไปลองสืบถาม ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้ารีบไปทำภารกิจนี้ ข้าหวังว่าจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะ พระเจ้าค่ะพระองค์ชาย ทหารทั้ง5นายควบม้าไปด้วยความรวดเร็ว ใช้เวลาประมาณ5วัน พวกเขาก็ไปถึงแคว้นเหนือ ราชวังแห่งนี้มีชาวบ้านอยู่จำนวนมาก ข้าว่าพวกเราลองเข้าไปถามชาวบ้านดูกันดีกว่า หนึ่งในทหารนำภาพวาดของจันตาส่งให้กับชาวบ้านคนหนึ่งดู ชาวบ้านที่เห็นต้องตกใจถอยห่างออกหนึ่งก้าว เกิดอะไรขึ้นแล้วครับคุณลุง ทำไมคุณลุงต้องตกใจด้วย ภาพนี้พวกเจ้าเอามาจากที่ไหน คืออย่างนี้ครับคุณลุง ทหารได้บอกชาวบ้านว่า ตอนนี้องค์ชายแห่งแคว้นใต้ ให้พวกเขานั้นช่วยออกตามหาครอบครัวของหญิงสาวในรูป หมายความว่าอย่างไร องค์หญิงยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นหรือ เมื่อครูท่านลุงว่ายังไงนะ ทหารทั้งห้าถามชายชราพร้อมเพรียงกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ก่อนที่ชายชราจะบอกว่าไม่มีใครหูฝาดพร้อมกันทั้งห้าคน หญิงในภาพวาดนั้นคือองค์หญิงจันตา พระราชธิดาพระองค์เดียวที่ถูกลักพาตัวออกจากราชวังนั่นเอง องค์ชายของเราตาถึงจริงๆด้วย เราต้องรีบนำเรื่องนี้ไปบอกองค์ชาย ทหารทั้งห้าได้ลาชายชรากับวัง ก่อนที่พวกเขาจะบอกชายชราว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้า เขาจะพาองค์หญิงมาส่งคืน ขอให้ชายชราเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน จนกว่าองค์หญิงจะมาถึงที่ราชวัง หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับไปที่แคว้นใต้ และนำเรื่องนี้ไปบอกกับองค์ชาย เป็นเรื่องจริงหรือลูก จริงพระเจ้าข้าเสด็จพ่อ จันตาคือพระราชธิดาพระองค์เดียวแห่งแคว้นเหนือ ที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ ลูกจะพานางกลับคืนสู่เมืองของนาง องค์ชายได้เดินไปหาหญิงสาวที่ตำหนัก พร้อมกับบอกเธอว่า เขาจะพาเธอไปหาครอบครัว จันตาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจ เสด็จพ่อเสด็จแม่ ถูกต้องแล้วจันตา ข้าจะพาเจ้าไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเจ้า นางคุณเท้ากับนางกำนันและนางสนม ต่างพากันตกใจที่รู้ความจริง องค์ชายของพวกเรา ตาถึงจริงๆนะ นับว่าเป็นบุญขององค์หญิงจันตา ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละคุณเท้า น่าดีใจด้วยนะ องค์หญิงจะได้กลับวังแล้ว คิดไปคิดมาก็สงสารองค์เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องร้ายๆขนาดนี้กับพระองค์ ถึงกลายเป็นบ้าสติไม่ดีได้อย่างไร หลายวันผ่านไป วันนี้องค์ชายตัดสินใจควบม้าไปส่งจันตาแคว้นเหนือด้วยตนเอง พร้อมกับทหารองครักษ์ติดตามไปอีก5 คน ท่านเจ้าเมือง องค์ชายจากแคว้นใต้มาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ สองสามีภรรยาต่างพากันมองหน้ากันด้วยความสงสัย เพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เจ้าเมืองแห่งแคว้นที่อยู่แดนใต้นั้นไม่เคยมาที่นี่ และเมื่อเดินทางถึงเข้าท้องพระโรงก็ต้องตกใจ จันตา นั่นจันตาจริงๆด้วย ลูกแม่กลับมาหาแม่แล้ว พระมเหสีเดินเข้าไปโอบกอดลูกสาวด้วยความคิดถึง ในขณะที่ท่านเจ้าเมืองก็ได้พูดคุยกับองค์ชาย ก่อนจะรู้ความจริงว่าลูกสาวของเขานั้นได้ไปไกลถึงแคว้นใต้ องค์ชายได้ถามความเป็นมาเป็นไป ว่าเกิดอะไรขึ้นกับองค์หญิง จนในที่สุดก็ได้รับคำตอบที่ชายหนุ่มสงสัยมานาน ขอบใจหลานชายมากนะ ถ้าไม่ได้องค์ชายช่วยไว้ ไม่รู้ว่าลูกสาวของเราจะอยู่อย่างไร อย่าได้ทรงเกรงพระทัยเลยพระเจ้าค่ะ หลังจากนั้นไม่นานองค์ชายก็ได้ลากลับแคว้นใต้ องค์ชายเราจะได้พบกันอีกหรือไม่ ได้พบสิจันตา เราจะมาหาเจ้าบ่อยๆนะ เจ้าอยู่ทางนี้รักษาตัวเองให้ดี ขอบใจท่านมากนะองค์ชาย ข้าจะรอวันที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หมอหลวงเก่งๆก็ได้นำยาสมุนไพรให้องค์หญิงได้เสวย พิษที่องค์หญิงได้รับไปนั้นค่อยๆสลายหายไป จนในที่สุด องค์หญิงจันตาก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นาน องค์หญิงกับองค์ชายก็ได้อภิเษกสมรสกัน แล้วทั้งสองเมืองก็ได้ปองดองกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไปนั่นเอง
ถ้าทุกท่านชอบนิทานดีๆมีสาระในแบบฉบับของ Sanonoi_Story by คุณลูกส้ม จะลงเวลา 17 นาฬิกาของทุกวัน หรือ 5 โมงเย็นของทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน และถ้าอยากสนับสนุนค่าขนมเล็กๆน้อยๆ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ